ได้เลยครับผมมาจากทำสคริปต์เสียงบรรยายสำหรับ YouTube ของช่อง Ride Thailand เกี่ยวกับ Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก ยาวประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีให้ฟังเป็นธรรมชาติลื่นไหลและครบทุกมิติเหมือนเสียงบรรยายจริงครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ride Thailand วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถที่หลายคนกำลังรอคอย และถือว่าเป็นการต่อยอดความสำเร็จของ Toyota ในตลาด SUV อย่างแท้จริงนั่นก็คือ Toyota Mini Fortuner รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถอเนกประสงค์ขนาดกลางที่เกิดขึ้นเพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าที่อยากได้ความดุดัน แข็งแรงและภาพลักษณ์แบบ Fortuner แต่ต้องการขนาดที่กระทัดรัดขึ้น ขับง่ายในเมืองมากขึ้น และที่สำคัญคือราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า Fortuner ตัวใหญ่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเส้นสายการออกแบบใหม่ที่ Toyota เรียกว่า Strong Dynamic Style รูปทรงยังคง ดี เอ็น เอ ความบึกบึนของ Fortuner แต่มีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยกว่า กระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำเงาตัดกับโครเมียมบางๆ ให้ความรู้สึกหรูหราไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์แบบ Adaptive ที่สามารถปรับตามทิศทางโค้งได้ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาเดินทางกลางคืน กันชนหน้าและหลังออกแบบให้มีมิติพร้อมชุดแต่งสปอร์ต ล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยดีไซน์แบบทูโทนตัดสีสวยงามทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่นไม่ว่าจะขับอยู่บนถนนในเมืองหรือออกต่างจังหวัด ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงเหมาะสำหรับการบรรทุกและการเดินทางไกล เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที รุ่นใหม่ที่ปรับจูนให้ตอบสนองได้ดีขึ้น ลดอาการรอบสูงเกินความจำเป็นทำให้ทั้งการเร่งแซงและการขับแบบประหยัดน้ำมันทำได้ลงตัวมากขึ้น และแน่นอนว่ามีตัวเลือกระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อสำหรับคนที่ชอบลุยต่างจังหวัดหรือเส้นทางออฟโรดเบาๆ ซึ่งถือว่าเป็นจุดขายสำคัญที่คู่แข่งบางรายยังไม่มี เข้ามาภายในห้องโดยสารโตโยต้ายังคงเน้นความสะดวกสบายและความหรูหรา เบาะนั่งหนังสังเคราะห์เกรดพรีเมียม ปรับไฟฟ้าได้ในตำแหน่งคนขับและผู้โดยสารด้านหน้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต หุ้มหนังพร้อม paddle shift หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแถมยังมาพร้อมระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน และที่น่าสนใจคือ Toyota ใส่ระบบเชื่อมต่อ Smart Connect ที่ทำให้สามารถควบคุมฟังก์ชันบางอย่างของรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ เช่นการสตาร์ทรถเปิดแอร์หรือตรวจสอบสถานะต่างๆ ได้จากระยะไกลระบบเสียงใช้ลำโพง เจ บี แอล รอบคัน แปด จุดให้บรรยากาศการฟังเพลงที่กระหึ่มและคมชัด ส่วนผู้โดยสารตอนหลังยังมีช่องแอร์แยกโซนพร้อมพอร์ตชาร์จครบทุกที่นั่ง พูดถึงเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ที่ทำงานได้จนถึงความเร็วต่ำระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคอง ระบบเตือนมุมอับสายตาและการจราจรตัดข้ามด้านหลัง นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์รอบรถ ทำให้การจอดในพื้นที่แคบปลอดภัยมากขึ้น เรื่องราคาโตโยต้าตั้งใจวาง Mini Fortuner ให้เป็นตัวเลือกที่เข้าถึงได้มากขึ้น โดยคาดว่าราคาเปิดตัวจะอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาทไปจนถึงประมาณ หนึ่งจุดห้าห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปถือว่าแข่งขันได้ดีกับตลาด SUV C Segment ที่กำลังดุเดือดในเวลานี้ ถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda เอช อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า หรือแม้แต่ Mitsubishi Outlander สิ่งที่ทำให้ Mini Fortuner แตกต่างคือบุคลิกการออกแบบที่สื่อถึงความแข็งแรงบึกบึนแบบเดียวกับ Fortuner รุ่นใหญ่ซึ่งคู่แข่งยังไม่มีรวมถึงชื่อเสียงด้านความทนทานและบริการหลังการขายของ Toyota ที่มั่นใจได้ว่าใช้งานไปยาวๆแล้วดูแลรักษาไม่ยุ่งยากอีกทั้งตัวเลือกขับเคลื่อนสี่ล้อก็ถือเป็นจุดแข็งที่บางรุ่นในเซกเมนต์นี้ไม่สามารถให้ได้ ในมุมมองความคุ้มค่า Mini Fortuner เหมาะกับคนที่อยากได้รถครอบครัวที่มีภาพลักษณ์น่าเชื่อถือ ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำ